สวัสดีค่ะ ไปส่งลูกชิ้นนะคะ นี่นะคะ ของคุณแม่จันยิ้มนะคะ ขออนุญาตคุณแม่นะคะ เอาไปให้เอ่อเด็กที่ตามพ่อแม่มาทำงานก่อสร้างนะคะ ที่ทำศาลาศาลาพักริมน้ำนะคะ ตรงสระการบินไทยนะคะ เดี๋ยวโอ้ยไม่เห็นหัวหอดหัวตัวเองถ่ายรูปยังไงวะเดี๋ยวเราจะพาไปนะคะ นี่นะคะก็เป็นร้านลูกชิ้นของโอปอ อันนี้ก็เป็นร้านน้ำร้านน้ำน้ำผลไม้นะคะอ่าของอ่าน้องสองนะคะนี่นะคะ ไปค่ะ ไปส่งลูกชิ้นน้องกัน สิเวียนหัวหน่อยนึงเด้อค่ะแม่ค่ะ นี่นะคะ ตรงตรงนี้ก็เป็นอ่าสวนนะคะสวนหย่อมสวนออกกำลังกายนะคะ ก็อ่าแม่แม่ท่านใดมาก็ขอเชิญแวะเข้ามาเที่ยวตรงนี้นะคะ แล้วก็แวะหาน้องจักรีแม่พลอยนะคะ ลุงทองคำป้าแก้วได้นะคะ แต่ยังไม่เสร็จนู่นนะคะ น้องอยู่บ้านศาลาตรงนู้นนะคะ น้องอยู่ไหม น้องอยู่ไหม ให้แม่มารับแทนก็ได้ค่ะ น้องหลับนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่รับแทนนะคะ <laughs> อ่ะคุณแม่ คุณแม่รับแทนนะคะ หลับ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้คุณน้องหลับนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปหาน้องอีกคนนึงนะคะ อยู่ฝั่งนู้น อยู่คนละศาลานะคะ ไอ้ก็ให้น้องไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ เมื่อกี้ก็เป็นคุณแม่นะคะ ให้คุณแม่รับแทน เดี๋ยวไปหา อ่า เด็กที่มากับตากับยาย นี่นะคะ นี่ก็เห็นนะคะ เป็นเอ่อช้างน้อยนะคะ ช้างน้อยนะคะ ช้างน้อยเยอะเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่อ่านะคะ รอให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มารับชมความสวยงามนะคะ ตอนนี้ออกก็ลงต้นไม้เกือบเต็มแล้วนะคะ การลงต้นไม้เกือบเต็มแล้วนะคะ เราไปส่งลูกชิ้นของคุณแม่จันยิ้มกันต่อนะคะ น้องอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเลย จะให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ แม่แม่ค่ะนะคะ นี่นะคะ ก็มีอ่ากวาง มีกระต่ายนะคะ แล้วก็มีอุ้ยเยอะนะคะ ต้นไม้ เพิ่งจะอ่าปูหญ้านะคะหญ้าก็เนี่ยค่ะเพิ่งปูมันก็ยังไม่ติดนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีช้างน้อย ช้างน้อยเยอะมาก นู่นนะคะ อีกหลังหนึ่งศาลาอีกหลังหนึ่งนะคะ มีม้า มีม้าด้วย นี่กวางช้าง อุ้ย เยอะแยะไปหมดเลย ถ้าปูหญ้าเสร็จแล้วอ่าดอกเข็มออกดอกนะแม่แม่ขาจะสวยมากเลยนะคะ ก็จะถึงน้องแล้วนะคะ คุณแม่จันยิ้มนะคะ ขอบคุณคุณแม่จันยิ้มมากๆนะคะ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะ ขอให้คุณแม่ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พี่ น้องอยู่ตรงไหนคะ น้องตัวเล็กอะ เด็กตัวเล็กๆอะ เด็กตัวเล็กๆที่มาด้วยอีกคนหนึ่งอยู่ไหน อยู่ตรงนู้น โอเค อืม ขี่รถหาน้อง โอ้ ลืมไปว่ามันมีศาลาสามหลังนะคะ น้องอยู่หลังที่สามบอก อุ้ยเขารถนะ ปะ น่าจะอยู่หลังนี้แหละ เดี๋ยวไปตามหา ว้า
จ้าจ้ายายสวยเด้อ
เอาคุณ
ถือว่าถือตรงนี้ลูกถือตรงนี้ถือไว้ยิ้มด้วยสวัสดีจ้า
สวัสดีครับก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
จ้
ราสวยๆ
สวัสดีจ้าก่อน
า
ทำไมมือแข็งอย่างนี้สวัสดีจ้าเอาถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
เออ
ถ่ายรูปก่อนยืน
ยิ้ม
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานลูกยิ้มหวานไง
ยิ้มหวาน น่ารัก <laughs> ขอบคุณค่ะ
ไปนั่งตรงนู้นก่อน ไม่ทำงานไปตรงนู้นก่อนไปตรงนู้นก่อน
ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณคุณแม่จันยิ้มมากๆนะคะ ตอนนี้หนูก็ให้ เด็กก่อสร้างไปหมดแล้วนะคะ คนละถุงถุงละห้าสิบนะคะ ถุงละห้าสิบ นะคะ